กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันครับเสาร์ของวันที่ 20 นะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 20 นะครับมาพบมาเจอกัน ช่วงใกล้เที่ยงนะครับตอนนี้เวลากะถือว่ากับจะเที่ยงนะครับ 5:55 นาทีก็ถือว่าเที่ยงวันนะครับ FC เหลือ 5 นาทีก็เที่ยงวัน ก็คือช่วงเช้านะครับก็ต้องขออภัย FC นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเช้านี้ ก็เนื่องจากแอดวิไลนะครับ จกยางก้อนนะครับโกยยางก้อนไปขายนะครับพึ่งกลับมานะครับ พึ่งกลับมาทำธุระ ช่วงเช้าอยู่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับมาสายดีกว่าบ่มานะครับมาพบมาเจอกันเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคือเก่าเหมือนเดิม กับได้มาแล้วนะครับตัวเลขแนวทางของอ.สินนะครับ งวดที่ผ่านมาสะดุดนะครับแนวทางของอ.สินนะครับหลังจากเดินมา2งวดติดนะครับหลังจากการเปิดตัว2งวด3งวดติดนะครับ แนวทางของอ.สินมาสะดุดนะครับ งวดประจำวันที่16พฤศจิกายนครับ งวดวันที่1พฤศจิกายนนั่นนะครับแตก32ตรงๆล่างนะครับ1ใน15สำนักคือกันสำหรับอ.สิน งวดที่ผ่านมามาสะดุดนะครับหลังจากเปิดตัวมา 3-4 งวดติดนะครับถือว่าเดินดีมาตลอดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ ก่อนจะมาทำคลิปแอดวิไลกับมานั่งตอบคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ให้กำลังแรงใจแบบล้นพ้นกันเลย แอดวิไลก็มีกำลังแรงใจจะสู้ต่อไปนะครับบ่ว่ากัน ครับแนวทางตัวเลข FC ที่เข้าใจนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ ในการทำคลิปนะครับแอดวิไลก็คิดว่า ทำแบบละเอียด ทำแบบง่ายๆบ่ซับซ้อนให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง และก็เคยบอกอยู่ตลอดนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางบางสำนักเพิ่งก็ปล่อยมาเป็นชุดเต็ม คำว่าชุดเต็มมันก็ต้องหลายคู่แน่นะครับ FC 8 ชุด 9 ชุดแบบนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับ บ่เกินนี้แล้วก็บางสำนักเพิ่งก็ชงมาเป็นชุดเต็มแล้วก็มีเน้นย้ำให้พร้อมมาคลิปเดียวจบนะครับ อันนี้ FC คุณพ่อคุณแม่ก็ อธิบายอย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับคงเข้าใจนะครับบางท่านเพิ่นก็บ่เข้าใจนะครับ ว่าแนวทางหลายคู่หลายหยังไปนะครับ บ่ว่ากัน นะครับแอดวิไลรับได้นะครับเพราะว่าแอดวิไลไม่ได้คำนวณตัวเลขเองนะครับ เพื่อเป็น เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามแอดวิไลมีหน้าที่นำเสนอเป็นสื่อกลาง ครับเฮาบ่มีสิทธิ์ไปสั่งการนะครับว่าเจ้าต้องคำนวณมาเท่านั้นคู่เท่านี้คู่ นะครับไม่มีสิทธิ์สั่งการใดๆเพิ่นให้แนวทางมากก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้เข้าใจคงจะบ่ได้อธิบายยากนะครับ สำหรับผู้เพิ่นบ่เข้าใจนะครับก็คือบ่เข้าใจอยู่นั่นละนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่ช่วงแอดวิไลเกินคลิปอยู่นี่นะครับก็คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางของอ.สินนะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับนี่ครับคุณพ่อคุณแม่ ตัวทำงานของแอดวิไลก็จะประมาณนี้นะครับขนมาเป็นละปึกละปึกนะครับคัดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขติดที่เข้า สำนักที่เข้า เลขวิ่งหรือชุดจับคู่นะครับก็จะประมาณนี้ และการนี่ครับแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งคือ ตัวเลขที่สำนักใด ที่เพิ่นส่งมานะครับแอดวิไลจะ เฮ็ดไว้แบบนี้เขียนไว้แบบนี้นี่ครับคือจัง เซียนลำห้วยตึงมือว่านนี่ปล่อยไปแล้วแล้วก็สรุปแล้วนะครับเนี่ย แอดวิไลก็จะติ๊กไว้นะครับอันนี้น้องชมพู่นะครับยังไม่ได้ปล่อยแนวทาง ครับปู่594ปล่อยไปแล้วนี่ครับแอดวิไลจะติ๊กไว้แบบนี้ นะครับเพิ่นส่งมาทั้งแชททั้งไลน์เขาก็ต้องเขียนไว้น้องชมพู่เดี๋ยว น้องชมพู่บ้านทุ่งนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ นี่คลิปนี้คืออสินนี่ครับเพิ่นส่งมาแล้วก็แอดวิไลจะเขียนไว้แบบนี้นะครับนี่คือในระบบการทำงานของแอดวิไลนะครับ ด้วยความตั้งใจนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่ออยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภกันสู้ผู้สู้คนนะครับอสินงวดที่ผ่านมานะครับแอดวิไลก็บอก ในต้นคลิปนะครับก็คือสะดุดไปนะครับสะดุดนะครับวันที่16อันนี้เป็นย้อนหลังไปงวดวันที่1แตก32ตรงๆนะครับเลขวิ่งมา9กับ3ก็คืองวดวันที่16นะครับถือว่าสะดุดเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ หลุดก็คือหลุดนะครับ นี่คือเอาหลักฐานงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนมาให้ดูนะครับ อสินว่างวดนี้มั่นใจคุณพ่อวิไลนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอสินเป็นอย่างสูงนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เลขวิ่งกันก่อนนะครับเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาวิ่ง งวดนี้อสินนะครับได้วิ่งมาที่4กับ3 4กับ3นะครับ เลขวิ่ง4กับ3อสินนี่ก็จะเป็นสูตรมัดรวมนะครับคุณพ่อคุณแม่สูตรมัดรวมนะครับบนล่างเหมือนเดิม บางสำนักสรุปไปแล้วนะครับมาคลิปเดียวจบนะครับอ.สินก็คือกันนะครับมือนี้อ.สินกะมาสรุปพร้อมมาคลิปเดียวจบนะครับ เอาวิ่ง4กับ3บนล่างนะครับมาเบิ่งชุดจับคู่กันเลยนะครับอ.สินคู่แรกครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับ4 3ครับคู่แรก คู่ที่2ครับ6 3 6ตัวอันตรายนะครับ FC เหลืออีก2งวดสุดท้ายส่งท้ายปี6จะมาบอ68ครับ ต่อไปครับ53มาเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปครับ49อ.สินมาคลิปเดียวนะครับสรุปให้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปครับ40เขียนตามเลยนะครับ ต่อไปครับ41 54ครับ คู่สุดท้ายคือ93 9ชุดนะครับนี่คือชุดเต็มแอด วิไลก็บอกแล้วว่าคือชุดเต็มนะครับ9ชุดไม่เกินนี่ไม่เกิน9ไม่เกิน8นะครับ หรือสูงสุดอีหลีกะ12นะครับเพราะว่า FC คุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าเพิ่นจับมาเป็นชุดเต็มนะครับเดี๋ยวแอดวิไลปรับงุมกล่องให้คุณพ่อคุณแม่ให้ดี เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะไม่เห็นตัวเลขแนวทางอย่างชัดเจน ครับแคปหน้าจอกันนะครับอ.สิน คือแอดวิไลบอกนะครับอ.สินขอมาคลิปเดียวจบนะครับวิ่ง4กับ3แนวทางบนล่างนะครับมี4 3 6 3 6 8 5 3 4 9 4 0 4 1 5 4 9 3อ.สินวงกลมมากครับคู่แรกนะครับ วงกลมมาให้4คู่แค่นั้นนะครับคู่แรกนะครับ4 3ฝากแชร์ไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไป เอาเงินกล่องสลากน้ำกันนะครับคู่ต่อไปครับ53คู่ต่อไปครับ49คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายครับ คือ40 ถือว่าตัวเลขแนวทางบ่สูงนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ แต้มตัวเลขแนวทางครับบ่สูงนะครับ เอาวงกลมให้ 4 คู่นะครับสำหรับอ.สินนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 20 นะครับ สรุปให้วันที่ 20 นะครับแอดวิไลจะเขียนหลักฐานไว้พร้อม สรุปวันที่ 20 ครับมื้อนี้วันพุธนะครับ วันพุธที่ 20 สรุปให้วันที่ 20 นะครับพย67 นี่คือสรุปนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ สรุปให้แล้วอ.สินนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ วงกลมไปที่ 4353 49 40 ฝากแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่อ่ะตัวเลขแนวทางคือสีชัดเจน แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับสำหรับคอมเมนต์มาล่อสำนักใดเดี๋ยวแอดวิไลจะตามให้ทุกสำนักคือเก่าเหมือนเดิม อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ